เพราะมันชนตรงนี้แล้ว หรือมันจะหลุดมาอีกหนึ่งกรอบ มีใครอยากให้เป็นอย่างนั้นไหมครับ ลึกเลยนะครับ แล้วที่ผมว่ามันเริ่มแย่คือช่วงนี้ครับ เมื่อแท่งเขียวกับแท่งแดงตรงนี้เนี่ย มันเริ่มสร้าง divergence เห็นไหมครับ เราไม่ดูด้านขวานะครับ เอาแท่งแดงตรงเนี้ยที่มันเป็น new low เนี่ย สามสิบจุดเจ็ดสี่ กับ ยี่สิบหกจุดหกเจ็ด ณ แท่งแดงตรงเนี้ย divergence เขาเลยบอกว่าตรงเนี้ยน่าจะมีแรงมาบ้าง แต่ปรากฏว่าณแท่งเขียววันนี้ มันทำลายไปแล้วหรือยัง ยี่สิบหก กับ ยี่สิบหกจุดหกเจ็ด ยี่สิบหกจุดสี่สี่ ต่ำกว่า ก็เป็น convergence ไปเรียบร้อย แบบเนี้ยครับ divergence พร้อมจะหักล้างได้ทุกเมื่อครับ แต่ผมถามว่าถ้าเป็นไม้เนี้ยผมไม่เข้าเพราะอะไร สังเกตครับ เส้นแดงเส้นเหลืองครับ ตัว slow sto มันยังไม่ตัด เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่เขียว และมันก็ไม่ได้เป็น divergence ด้วย มีแค่ ไอ เอส ไอ ตัวเดียวเอง แบบเนี้ยผมก็เลยจะเชื่อว่าโอกาสที่มันจะเด้งเพราะ divergence เนี่ยมีค่อนข้างน้อย ปกติ divergence ที่เห็นแล้วจะใช้ได้ค่อนข้างบ่อยเนี่ย สามตัวเนี้ยจะต้องเห็นพร้อมๆกัน คือไม่ใช่ว่าเกิดตัวใดตัวหนึ่งครับ แต่เกิดสามตัวเลยเนี่ยค่อนข้างจะชัวร์ <coughs> เพราะบางทีที่ผมเห็นอาจจะเกิด ไอ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี เกิด Sto กับ เอ็ม เอ ซี ดี เกิด Sto กับ ไอ เอส ไอ จะจับเป็นคู่ๆอย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยเห็นที่ว่าเกิดสามตัวพร้อมกันอ่ะอย่างแบบเนี้ยบางคนบอกอ้าว ถ้าเราเชื่อว่าเป็นขาลงแล้วฟิโบล่ะไปไหน หนึ่ง สอง สังเกตนะครับ ตรงเส้นสีเขียว หนึ่งสามศูนย์จุดเก้า นะครับ มันทับบริเวณเดียวกับตัวเป้าหมายของ Head and Shoulder เมื่อมันเกิด <coughs> เมื่อมัน <coughs> เมื่อมันเกิดการทับซ้อนสองเส้นเมื่อไหร่ ตรงนั้นจะกลายเป็นแนวรับสำคัญทันที ผมไม่รู้ว่าเพราะเพราะอะไร แต่มันเป็นทุกครั้งจริงๆนะครับ นั่นหมายถึงว่าหลุดเมื่อไหร่ก็ ก็ ก็ ก็หนักอะครับ เพราะว่าอีกสิ่งหนึ่งก็คือเวลาฟิโบเนี่ย กลุ่มผมยิ่งจะเชื่อว่าเมื่อมาถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะวิ่งกลับมาก่อนหนึ่งกรอบ สังเกตตรงนี้นะครับ หนึ่งสามศูนย์จุดเก้า วิ่งกลับมาหาหนึ่งร้อยแล้วหนึ่งกรอบ นั่นหมายความว่าตอนนี้มันพักเอาแรงเรียบร้อยแล้ว ยังมีโอกาสลงต่อนะครับ ถ้าเราว่ากันด้วยตามฟิโบ อาร์ เอส ไอ ครับ ถึงแม้ว่าจะต่ำแค่ไหนก็ยังมีโอกาสลงได้ อันนี้ก็คือทางเทคนิคเพียวๆล้วนๆ แต่สิ่งที่อยากจะให้ทำอีกอย่างหนึ่งเวลาเทรดตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าได้สังเกตกันหรือเปล่าคือให้ไปดูตัวเซตด้วย เพราะบางทีเนี่ย เวลาเราตีแนวรับแนวต้านเซตแล้วเนี่ย มันอยู่จุดๆนั้น ตัว future ตัว SET ห้าสิบเรายังมองไม่เห็นอะไรครับ แต่พอเซตเนี่ย เมื่อเราเห็นว่าแนวรับตรงนั้นแล้วเนี่ย ตรงนั้นอะเราเข้าไปลอง เพราะถ้าเกิดเขามองแล้วเอ้ย ดัชนีมันถึงแนวรับแล้วนะ แล้วมีแรงซื้อเข้ามาปุ๊บ อย่างน้อย SET ห้าสิบหรือตัว future ก็ได้กุศลปรับตัวขึ้นตามด้วยเช่นกัน ตรงเนี้ยกรณีเนี้ยผมเห็นค่อนข้างบ่อย แต่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยเปิดสวิตช์กลับไปกลับมาระหว่างตัวเซตกับตัว future ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้มองภาพนี้เท่าไหร่ แต่ถามว่าถ้าเกิดคนที่มองปะเปิดกราฟคู่ได้เนี่ย ผมก็แนะนำนะครับ ตรงนั้นจะเพิ่มจุดทำกำไรให้อีกจุดหนึ่ง และอย่างแบบเนี้ยเราก็ตีเทรนด์ธรรมดาครับ ถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นขาลง ลงมาหนึ่งกรอบครับ ก็ยังเยอะอยู่ดีครับ ก็ประมาณแปดสองศูนย์ อันนี้สำหรับตัวฟิวเจอร์
ครับ
อย่างอันนี้ถ้าเกิดว่าเอาทฤษฎี gap มาเนี่ยครับ อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งเป็น gap แรกหรือเปล่า
แกปไหนตรงนี้เหรอครับ
ที่เปิด gap มาวันนี้อ่ะมันยังหมายถึงว่ามันต้องมีเป็น common เป็น breakaway
ตรงนี้เหรอครับ อ๋อ ด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยตัวฟิวเจอร์เราวัดกันด้วย volume ไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่ามันวิ่งตามตัวตัวแม่หลัก แล้วเราเหมือนกับเอาตัวอ้างอิงมาเล่นเฉยๆ เพราะฉะนั้นตัวแม่มันอาจจะวิ่งมาเรื่อยๆก็ได้ แล้วยิ่งบ้านเราที่ว่ามีเรื่องข่าวเรื่องอะไรระหว่างวันอย่างเงี้ยทำให้เกิดการกระโดดขึ้น ทำให้พวก common breakaway อะไรเนี่ยมันหมดความสำคัญไปเลยครับ นั่นคือสิ่งสิ่งที่ผม point จุดแรกว่าไม่อยากให้คิดครับว่ามันเป็น common หรือเป็น breakaway แต่ถ้ามันเกิด gap ตรงนั้นมี gap จริงครับ แต่ให้มองแนวโน้มโดยรวม มองแนวโน้มโดยรวมมากกว่า
แล้วเมื่อกี้ที่คุณสัญญาบอกว่า เคยเอามาดูเนี่ยในโมเดลว่าเวลามี long leg แบบขึ้นไปอย่างเงี้ยโอกาสห้าสิบห้าสิบคือที่
ครับ
long นี่คือ long กับ SET หรือว่ากับหุ้นรายตัว
ลองหุ้นครับ
หมายถึงหุ้นรายตัวใช่ไหม
ใช่ครับหุ้นหุ้นเอ่อหุ้นใหญ่ๆประมาณตอนนั้นลองไปประมาณจำไม่ได้เจ็ดหรือแปดตัวตัวใหญ่ SET ห้าสิบจาก SET ห้าสิบคัดออกมา
แต่สมมติว่าเซ็ตเคย long
เซ็ตเอ่อยังไม่เคยลอง test ครับแต่ว่าส่วนตัวผมก็ใช้ใช้นะเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่าก่อนหน้ามันเป็นขาลงแล้วเกิดหางยาวข้างล่างผมก็จะเตรียมตัวตั้งกลยุทธ์แล้วว่าโอเคถ้าเอ่อหนึ่งคือถ้ามันปิดเขียวหางยาวผมก็อาจจะซื้อไปส่วนหนึ่งแล้วถ้าวันต่อมาเกิดมีการเกินไอตัว body สีเขียวอีกผมก็อาจจะซื้อเพิ่มอีกสองส่วนเป็นสามในห้าอะไรประมาณเนี้ยครับ ที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้ดีเพียงแต่ว่าพอเข้าไปแล้วก็ยังไงก็ต้องเผื่อไว้ว่าถ้าเกิดมันมีการเกินขึ้นไปแป๊บหนึ่งแล้วมีการย่อลงมาเราจะออกยังไง คือ
อย่างอันนี้อย่างอันนี้แท่งครับ
ผมอยากจะ ครับ
ต่อ ไม่จะถามว่าอย่างอันนี้แท่งแดงแท่งสุดท้ายมันเป็นแท่งแดงหางยาวใช่ไหมฮะแล้วคือมันความหมายมันคือน่าจะ ไปไม่รอด
คือ
หรือเปล่า
สำสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าไอ้พวกที่หางยาวมันจะ effective หรือว่ามีมีเปอร์เซ็นต์ chance ในการชนะเยอะๆเนี่ยต้องดูเทรนก่อนหน้ามันอย่างกรณีเนี้ยมันลงมาระดับหนึ่งแล้วไปเกิดหางยาวข้างบนเนี่ยผมคิดว่ามันมันก็ไม่ได้บอกอะไรว่าจะเป็นจุดกลับตัว ก็ยังอยู่ในเทรนขาลงเหมือนเดิมแต่ถ้ามันเป็นหางหางยาวข้างล่าง อย่างเงี้ยเริ่มมีสิทธิ์นะครับอย่างกรณี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเอา
มีไหม
น่าจะมีตัวฟิลิปปินส์มั้งครับ อ่ะคล้ายๆอย่างเงี้ยครับแต่หางมันสั้นไปไหนเนี่ยประมาณเนี้ยพี่ อ่ะเนี่ยเนี่ยครับประมาณเนี้ยครับ
คือถ้า
ใช่ไหม
อ่าโอเคถ้าถ้าลงมา ลงมาแบบเนี้ยลงมาเรื่อยๆแล้วเกิดมีหางยาวผมก็โอเคตามแท่งเทียนผมไม่จำอะไรทั้งนั้นแค่ดูแท่งเทียนอันสุดท้ายว่าอ๋อมันมีแรงขายนะแต่สุดท้ายปลายตลาดมันดันมีคนซื้อมาแล้วดันปิดสูงกว่าที่ราคาเปิดได้ก็แสดงว่าก่อนตลาดจะปิดแรงซื้อมันชนะ
เนี่ยแบบเนี้ยครับ
เหมือนดูมวยจบยก ล่าสุดท้ายยกไอ้นี่มันไล่ต่อยจนต้อนมุมเนี่ยยกต่อไปใครเป็นต่อก็คือไอ้คนที่ต่อยเขาต้อนมุมต้อนจนจนมุมถูกไหมครับเพราะนั้นเราก็เลยมองว่าไอ้ฝั่งซื้อเนี่ยน่าจะได้เปรียบแล้ว เราก็มีสองอย่างคือหนึ่งไม่รอซื้อพรุ่งนี้ ก็อาจจะซื้อวันนี้เลยแต่ในในเมื่อเรายังกังวลใจอยู่ผมก็เลยแบ่ง แบ่งหน้าตักแล้ว ในการซื้อว่าโอเคซื้อไปก่อนหนึ่งส่วนสองส่วนแล้วพรุ่งนี้ถ้า confirm ว่าขึ้นต่อผมก็ซื้ออีก แล้วเวลามีการย่อไงผมก็จะแบ่งล็อตขายอย่างเงี้ยครับ
มองอย่างนี้มีครับว่าฟิลิปปินส์กับอินโดอ่ะวันนี้รู้สึกมันปิดแบบเนี้ยแล้วพรุ่งนี้ไทยอ่ะมันจะมีสิทธิ์กลับมาเป็นแบบนี้ได้
เอ่อ
เอาเอาไทยใช่ไหมครับ ขอขอขอนิดนึงก่อนไปไทยได้ไหมครับ
อิน
คือจะบอกว่าเวลาฟิโบเวลาตีเนี่ยเจอแบบเนี้ยครับ มันอยู่กึ่งกลางแท่งแดงๆอย่างเงี้ยครับบางคนจะถามว่าแล้วจะทำยังไง จะเลือกตีจากจุดไหนจุดไหน ให้เราตีจากศูนย์นะครับจากจุดยอดเดิมมาจุดหนึ่งหกหนึ่งจุดแปดนะครับ อันนี้เอาไว้แก้ปัญหาจริงๆครับเมื่อกี้ประมาณนี้ ค้าง จะได้ค่อนข้างได้เหมือนกัน อ่ะโอเคมาไทยแล้วครับ
คือการการตี Fibo ผมอันนี้วิธีการตีของแต่ละคนเนี่ยมีหลายตำรานะครับสำหรับผมเองอะผมก็จะตีตรง swing high swing low ของมันแค่นั้นแหละ เพื่อจะดูว่า ถัดไป มันจะ retest ก็คือการเด้งแค่ไหน หรือทะลุเป้าไปแล้วเป้าหมายถัดไปอยู่ที่เท่าไหร่ร้อยสามสิบกว่าร้อยหกสิบกว่าสองร้อย สองร้อยสามสิบกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่คำถามเมื่อกี้คือเอ่อไทยจบพอดีผมจำแท่งรู้สึกว่าอินโดอ่ะปิดก่อนเราฟิลิปปินส์ก็ปิดก่อนเราฟิลิปปินส์กับอินโดเนี่ยเด้งเด้งไปแล้วบังเอิญที่ไทยก็เด้งแต่พอพักหลังเนี่ยเริ่มเริ่มย่อแต่ตลาด ทิปด้วยกันเนี่ยปิดไปก่อนแต่เรา ย่อจนหยดสุดท้าย ก็เป็นหางหางยาว หางยาวข้างบนเพราะนั้นถ้าถ้าดูกันตามเทคนิคเลยเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่ ไม่ยังไม่ขึ้นอ่ะ อย่างนี้ดีกว่าแต่หลุดหลุดไอ้ตรงเมื่อกี้ ที่น้องปิงเขาตีมาได้ Fibo ที่เท่าไหร่นะแปดห้าหกกว่ากว่า บังเอิญมันมาชนกับเอ่อเป้าผมเมื่อกี้ที่พูดไปตอนแรกเหมือนกันที่แปดห้าเจ็ด เพราะผมเมื่อเช้าผมก็มองว่าว่าเอ่อแปดห้าเจ็ดเนี่ยผมไม่ได้ตี Fibo เหมือนน้องเอ่อน้องปิง แต่ผมใช้วัดเป้า เอ่อเมื่อกี้ปิงใช้เท่าไหร่มันถึงออกมาแปดห้าเจ็ดร้อยสามสิบ ใช่ป่ะ
จำไม่ได้แล้วครับ
เออแต่ผมวัดจากไอ้ head and shoulder นั่นแหละนะครับลงมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเอ่อ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปด ผมจะใช้อยู่ไม่กี่ตัวเลขไอ้ตัวเลขอยู่ที่อยู่ในสไลด์แหละเพราะผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาผมใช้กับทองแล้วมันแม่นเอามาใช้กับ SET ห้าสิบ รายห้าทีผมว่าพอใช้ได้ ก็เลยเอามา เอามาใช้อยู่ตลอดเวลาก็จะมีเลขแค่ ศูนย์ สาม แปด ถูกไหมครับสามแปดห้าสิบ หกสองหนึ่งร้อย ร้อยสามสอง เอ้ยร้อยสามแปด อ่าร้อยหกสิบสองแล้วก็ไปสองร้อยแล้วก็สองร้อยสามสิบสองเนี่ยเอ้ยสองร้อยสามสิบแปด อ่าพวกเนี้ยผมก็จะเซตคือจะบอกว่าจริงๆถึงเวลาครับ มันมีหลายคนมีหลายสูตรมากป๊อปเทรดอีกท่านหนึ่งที่ผมเคยพามาพูดเขาก็ใช้อีกตัวเลขหนึ่งผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยผมไม่อยากให้ทุกคนไปท่องจำหรือว่า จดไปแล้วไปใช้อยากให้ทุกคนทดสอบมากกว่าว่าเออเอ่อที่ผ่านมาคุณใช้อะไรแล้วรับกับผลตอบแทนกับความเสี่ยงที่คุณจะจะเทรดเนี่ย มันเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับ อย่างน้องปิงเมื่อกี้บอกว่าที่กลุ่มเขาใช้ร้อยสามสิบใช่ป่ะฮะร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบจุดเก้าครับ
ผมไม่เคยใช้เลยสาบาน จริงๆ
มันมันจะมีตัวเลขอยู่หลายชุดครับอย่างอ่าร้อยสามสิบจุดเก้า หนึ่ง หนึ่งสองสามจุดหนึ่งอ่าแบบเนี้ยมันจะเป็นตัวเลขที่แบบไม่ไม่ค่อยมีใครเขาเอามาพลิกใช้เท่าไหร่ หรือพูดง่ายๆก็คือเราเอาตัวเลข Fibo ข้างในครับเอามาบวกร้อยเพิ่ม คือปกติเขาคิดว่าตัวเลข golden ratio เนี่ยมันเกิดแค่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด สองหกหนึ่งจุดแปด สี่จุดสองสาม แต่กลุ่มผมอะคิดว่าในเมื่อพวกตัวเลขข้างเนี้ยสองไอ้พวก สามสองจุดแปด หกสิบเอ็ดจุดแปด อะไรพวกนี้เนี่ยมันเกิดข้างในได้ extension ก็ต้องเกิดได้เหมือนกัน ก็เลยจะมาบวกร้อยเพิ่มครับ แล้วหลังจากที่มาทดลองหลายตลาดก็จะเห็นว่าเนี่ยหนึ่งสองสามจุดหนึ่งกับ หนึ่งสามศูนย์จุดเก้า เนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้ ก็เผื่อเอาไปใช้กัน
เอ่ออย่างอย่างกรณี Fibo เนี่ยผมใช้เมื่อกี้ย้อนกลับไปตอนเริ่มต้นเลย ที่ดูตลาดต่างประเทศไม่ว่าจะอินโดฟิลิปปินส์แล้วก็ไทยในเมื่อเรามองมันอยู่ใน sector เดียวกันผมก็เลยมักจะใช้ Fibo ในการวัดแหละ วัดเปอร์เซ็นต์การเด้งว่าเออที่ขึ้นที่แล้วที่จาก low ขึ้นไป high ตอนนี้มันลงมากี่เปอร์เซ็นต์เกินร้อยไปแล้วทะลุไปที่เท่าไหร่ร้อยหกสิบกว่าหรือยังสองร้อยหรือยังหรือสองร้อยหกสิบกว่าหรือยังเพื่อวัดดูว่าโอกาสที่เมืองไทยจะล้อตาม เพื่อนบ้านมันมีมากน้อยแค่ไหน ลองลองเอาไปตีดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะเจอตัวเลขที่มันเออ มันล้อตามกันไปจริงๆมันอาจจะไม่สัดส่วนเป๊ะๆแต่ด้วยระดับ Fibo ต่างๆเนี่ยเวลาไอ้นี่มันลงมันทะลุไปแล้วไอ้ตัวนี้มันจะลงตามแต่มันอาจจะไม่สัดส่วนเดียวกันแต่มันเป็นตัวบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันหลุดไปแล้วนะไอ้ตัวนี้มันอาจจะหลุดไปเพียงแต่ว่าไอ้นี่อาจจะถึงหก หกสิบเอ็ดจุดแปดไอ้แต่ไอ้ตัวเนี้ยไปไปถึงสองร้อยเรียบร้อยแล้ว
แล้วแล้วอย่างอันนี้มันคือมันแตะที่ร้อยสามสิบจุดเก้าเนี่ย
ครับ
ความหมายคือมันจะยังไงครับจะเด้งหรือว่าจะลง
ผมผมเขาบอกว่าแบบเนี้ยห้าสิบห้าสิบครับ
ครับ
เพราะว่าปกติแล้วมันจะวิ่งมาถึงหนึ่งหกหนึ่งจุดแปดเสมอ แต่ว่าทีเนี้ยบังเอิญว่ามันยืนณจุดหนึ่งสามศูนย์จุดเก้าได้พอดี
ฮะ
ก็ มีอยู่สองแบบก็คือถ้ายืนตรงนี้ไม่ได้ ก็จะไหลลงมาที่หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด กับตามสูตรพวกผมก็คือเด้งหนึ่งกรอบครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพวกผมกลุ่มผมจะเลือกจะรอก่อน รอขอดูอีกหนึ่งแท่ง เพราะตอนนี้มันไม่แน่นอน
คือหมายถึงว่าจะเด้งกลับไปร้อยหรือว่าลงมาที่ร้อยร้อยหกสิบ
ขึ้นขึ้นมาที่เนี่ยครับ เส้นหนึ่งร้อยเนี่ยครับ
เส้นสีส้ม
อ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวลงไปเล่นเส้นสีแดงนะครับ
อ่ะครับผม
ก็หนึ่งหนึ่งกล่อง
แต่ว่านะ
วิธีการครับ
ไม่ผมจะบอกว่า Fibo เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าตัวค้าน indicator อื่นนะครับ เพราะว่าเขาจะ extreme ว่ามันจะต้องขึ้นไปทางนั้นหรือลงไปทางนั้น บางที indicator เนี่ยปรับตัวขึ้น แต่ถ้าเราเชื่อ Fibo เนี่ยเราจะเชื่อว่าตรงเนี้ยมันเป็นการขึ้นเพื่อปรับตัวลง มันจะแย้งกับตัวอื่น เพราะฉะนั้นคนที่ใช้ Fibo เนี่ยผมแนะนำว่าลบตัวอื่นทิ้งนะครับ จะได้ไม่ได้สับสนในตัวเอง เพราะบางครั้งพอสับสนในตัวเองแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะมี Fibo ถึงแม้ว่าจะเราแบบมีเทคนิคอะไรดีเนี่ย แต่พอมันค้านกันเนี่ยเราตัดสินใจลำบากจริงๆ แล้วพอตัดสินใจลำบากปุ๊บ เวลาเราเข้าออเดอร์เนี่ยมีปัญหา แล้วก็อยากให้มองมุมมองเดียวกับพวก
อ่ะ
price pattern ครับ อย่างเนี้ยมันเกิดเป็น head and shoulder แล้วถ้าเกิด Fibo มันตีลงมาเนี่ย มันเทียบกับเป้า head and shoulder เท่าไหร่ ตรงเนี้ยจะมีนัยยะสำคัญ
ครับ ก็เอ่ออย่างอย่างที่บอกครับวิธีการใช้ ของผมก็ต่างกับจากน้องปิงจริงสำหรับ Fibo นะครับ คือของผมว่า Fibo ผมจะไม่ค่อยให้น้ำหนักอย่างปิงเขาบอกว่าให้น้ำหนักอันดับหนึ่งในการเทรด TFEX ส่วนตัวผมเนี่ย Fibo ผมใช้เมื่อ ผมไม่สามารถหาแนวรับแนวต้านเจอแล้วผมอยากดูว่าชาวบ้านเขามองยังไง เพราะผมเชื่อว่า แนวรับแนวต้านไม่ว่าไอ้เส้นที่มันทับกันเยอะๆแล้วมันมีนัยยะเนี่ย มันมีนัยยะก็เพราะว่า เทคนิคอ่ะมันจะ work ก็ต่อเมื่อคนส่วนใหญ่ใช้ นะครับพอคนส่วนใหญ่เห็นแนวรับแนวต้านเดียวกันเยอะๆตรงนั้นมันถึงมีนัยยะ เพราะนั้นให้คุณใช้ indicator เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีอันไหนที่มันมาทับกันเยอะๆแน่นอนว่าตรงนั้นนะคือ